อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Bacon Seas แล้วนะครับคนอยากให้ผมทำคลิปต่อในเกมนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงผลปีศาจกัน
Okay.
นะครับก็เลยนะครับ ตอนนี้นะถ้าเกิดเราไปดูที่หน้าเว็บเนี่ยหน้าเว็บจะบอกว่ามีผลสั่นสะเทือนผลแสงแล้วก็พิษแล้วก็แมกมานะครับ มีแค่สี่ผลนะครับ แต่ในเกมนี้เนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ ผมจะมารีวิวผลนี้ก่อนเลยนะครับ ยามิเอ็กกุระนะครับเห็นไหมนี่นะครับ ก็คือผลความมืดนะครับ รวมกับผลสั่นสะเทือนนะครับ แล้วก็เกมนะครับได้ทำการอัปเดตมานะครับ เมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้วนะครับ ก็คือโยรุ วี สาม ทางด้านซ้ายตรงนี้มานะครับ แต่ว่าผมยังกดใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็รีนะครับ รีโมเดล skill ผลนี้นะครับ ผลความมืดแล้วก็สั่นสะเทือนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู skill นะครับ ก็ skill นี้ได้รีโมเดลมานะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนาะ skill Z เนี่ยจะสังเกตว่ามีดำๆเพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อก่อนจะไม่มีดำๆเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เปลี่ยน skill นิดหน่อยนะครับ อือฮึถือว่าเป็นการรีโมเดล skill นะครับ skill X นะครับ Black Hole Smash นะครับ นี่นะครับ อืออย่างเฟี้ยวอะ Wave อันนี้เป็นปกตินะครับ เป็นคลื่นน้ำปกตินะครับ แล้วก็ skill V นะครับเบานะครับ ก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ นี่ดูเห็นไหมเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill B นะครับ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด skill B นะครับเป็นการระเบิดตัวเองนะครับ นี่นะครับ บุ้มเห็นไหม explosion นะครับ นี่นะครับสำหรับผลความมืดนะครับ ผล อืมผมไม่แน่ใจว่าผลนี้มัน อ่า นี่ไง Quake X Dark นะครับ ก็คือผลความมืดแล้วก็ผลสั่นสะเทือนนะครับขายตรงนี้นะครับ ราคาอู้แพงนะเนี่ย แพงมากนะครับ แพงมากแพงมากสำหรับผลนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปผลต่อไปนะครับ จะเป็นผลแสงนะครับ ผลแสงนี่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะโชว์ skill ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ มากินเลย อ่า นี่นะครับ ผลแสงมีแค่สาม skill นะครับ ตอนนี้ Light Beam อ่า Light Barrage แล้วก็ Light Kick นะครับ มีแค่นี้เลยเนี่ยครับสำหรับผลแสงนะ ที่นี่นี่ผลหมดหรือยังเอ่ย อืม รู้สึกจะมีแมกมาอีกผลหนึ่งนี่นะครับ ผลแมกมาธรรมดานะครับ อันนี้คือแบบว่ายังไม่ awaken นะครับ โอเคเดี๋ยวผมซื้อเลย อ่ะ นี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ นี่นะผลแมกมานะครับ เราโชว์ skill ให้ดู skill Z skill X และ skill C อ่า นี่ประมาณนี้นะสำหรับผลแมกมาที่ยังไม่ได้ awake นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปผลแมกมา awake แล้วก็ไปผลอื่นกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเกาะตรงนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปเจอกัน โอเคครับผมพอมาถึงเกาะตรงนี้นะครับ ให้ทุกเราเนี่ยเดินโดดไปข้างบนนะครับ โดดไปข้างบนนะครับ แล้วก็แวะมาตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้จะมีแมกมา awaken ขายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับมากุ awaken นะครับ ผมซื้อมาแล้ว อ่า นี่นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู skill สิอ่ะ skill ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ skill Z X อุ้ย อุ้ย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 โอ้โห โอ้โห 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 skill C โอ้โห นี่นะครับสำหรับ skill ผลแมกมา awaken นะครับ ก็มีแค่สาม skill เนาะ ตรงนี้เป็นไมค์ร้องเพลงไม่มี เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้เป็นบิเซนโตะปะตรงนี้บิเซนโตะนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ ผมไม่ได้พูดถึงนะครับ ขออภัยจริงๆด้วยนะ มีคนถามว่าพี่ครับ ไอตรงนี้คืออะไร มีผมลืมนะ ขออภัยนะ แต่คลิปที่แล้วนะครับ โอเคครับ มันมีผลหนึ่งนะครับ มันมีผลโมจิด้วยนะครับ ในเกมนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ นี่นะครับ ผลโมจิอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงคาตาคุริตรงนี้นะครับ ผลโมจิ นี่นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าผลโมจิเนี่ย มันมีอยู่ในเกมนะครับ โอเค ผมจะกินให้ดู นี่นะครับ ผลโมจินะครับ ผลโมจิกดมานะครับ skill ไม่บอกนะครับ ก็ลองหากด skill เองนะครับ skill Z นี่นะครับ จะมีโมจิมาอย่างนี้นะครับ กดต่อยได้ครับ จะเป็นการต่อยโมจิออกไปนะ เห็นไหมโคตรเจ๋ง skill X เป็นหมัดไฟนะครับ ความร้อนนะครับ ใช้ความร้อนออกไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill C คืออะไรอ่ะ เออนั่นแหละนะครับ skill V ไม่มีนะครับ มีแค่สาม skill นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย โอเคครับผมก็สำหรับเกาะนี้นะครับ จะมีผลสั่นสะเทือนอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมซื้อเลย โอเคไม่มันไม่แพงเท่าไหร่อะ
Hello? Yes?
โอเค มา ผมกลับมาอีกรอบนะครับ เมื่อกี้หลุดนะครับ ผลสั่นสะเทือน กินเลย กุระ awaken เหรอแล้วกุระธรรมดาไม่กุระธรรมดาอยู่ไหนหรือไม่มี shock wave นะครับ smash แล้วก็ wave เป็นน้ำเป็นคลื่นน้ำนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อ่า ผมจำไม่ได้ว่าว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบแล้วกันนะ โอเคครับ ตรงนี้นะครับจะมีเกียร์สี่ขายด้วยนะครับ ตรงนี้อ่าฮะ ผมลืมไปเลยนะ ตรงนี้มีเกียร์สี่ขายนะ อาจจะลองใช้เกียร์สี่กันดูนะครับ ว่า skill มันเป็นอย่างไรนะครับ นี่เกียร์สี่มีสอง skill เอง Snake Man Punch แล้วก็ King Kong กัน อ่ะ skill X ใช้ไม่ได้ อะ ทำไมใช้ไม่ได้ ใช้ skill X ไม่ได้ครับ ใช้ skill นี้ไม่ได้อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปผลต่อไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ผลพิษมาแล้วนะครับ สุ่มไป แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ได้ผลพิษมาแล้วนะครับ มีสอง skill นะครับ out out of position นะครับ แล้วก็ barrage out of position นะครับ skill Z skill X skill X คืออะไรวะ ฮะ กดตัว X ก็มีแค่จอสั่น what เออผมขาดผลอะไรอ่ะ ครบแล้วป่ะ มีผลมีมีผลลับอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เออผมยังหาผลทั้งหมดไม่ได้นะครับ หรือว่ามีแค่นี้อ่ะ ผลความมืด หรือว่าผมขาดผลความมืด ผลความมืดซื้อตรงไหนเนี่ย ผมจำไม่ได้อ่ะ อันนี้ผมขอสุ่มหาก่อนครับคือผมไม่แน่ใจ ผมจำไม่ได้ว่ามันมีผลความมืดธรรมดาหรือเปล่าอ่ะ ถ้ามีมันขายตรงไหนนี่ผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่รู้นะครับ หรือว่ามันหรือว่าจำได้ว่าอยู่ตรงอ่ะ หลุดพอดีแล้วนะครับ มันหลุดบ่อยมากเลยนะครับ อาจจะเกมอาจจะกำลังอัปเดตนะครับ ก็ผมขาดผลความมืดมาละกัน ผมไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่าแบบ ที่มันไม่ใช่เป็นคู่กับผลสั่นสะเทือนอะผมจำไม่ได้นะครับ ก็ใครที่รู้ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับชอบดีหรือที่ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยจริงๆที่ขาดไปผลหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม เย้